Ranger Sport นะคะ ตัวนี้เป็นโช้คนะคะ แบบ monotube เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเราสามารถกดตัวนี้นะคะ กดหนึ่งทีนะคะ แล้วก็รถจะปลดล็อกใช่ไหม แล้วกดค้างไว้ห้าวิ นี่กระจกจะ แน่นอนค่ะว่าสำหรับตัว Next Gen Ranger Sport นะคะ ได้เป็นตัวที่ออกแบบแล้วก็พัฒนาโมเดลใหม่ขึ้นมานั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เครื่องยนต์อยู่ที่ สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ และสำหรับตัวกระจังหน้าด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มพาชมตั้งแต่ตัวแรกกันเลยเนาะสำหรับตัวแรกนะคะก็คือตัวไฟตานั่นเองนะคะ ไฟตาตัวนี้มีทั้ง Daylight นะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวนะคะ ไฟไฟก็ไฟส่องสว่างนะคะ ตัวนี้จะอยู่ในโคมเดียวกันเลยนะคะสำหรับตัว Next Gen Ranger ตัวใหม่นะคะ ต่อมาก็จะเป็นตัวไฟตัดหมอกนั่นเองนะคะ ไฟตัดหมอกจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วเช่นกันค่ะ และต่อมาเลยนะคะก็คือจะเป็นตัวกันชนด้านล่างนะคะน็อตต้องบอกว่าจุดเด็ดมากๆเลยค่ะ ก็คือตัวลากตรงนี้นั่นเองนะคะสำหรับตัว Next Gen Ranger ของของ Ford นะก็คือจะมีตัวลาก สอง จุดนะคะ มีจุดตรงนี้แล้วก็ด้านด้านข้างตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นกระบะค่ายเดียวของ Ford นะคะ ที่มี สอง จุดแบบนี้ค่ะ มาถึงด้านข้างกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แน่นอนว่าแม็กคันนี้เป็นขนาด สิบแปด นั่นเองนะคะ เป็นสี two-tone แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นยางกูดเยียนะ และต่อมาเลยตัวซุ้มล้อตัวนี้นะคะ มีซุ้มล้อมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีแก้มข้างนะคะ ตัวนี้ระบายความร้อนด้วยนะคะ มีรูระบายความร้อนตรงนี้ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะ มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างเป็นแบบ แอล อี ดี นั่นเองค่ะ และจะต้องบอกเลยว่าความพิเศษของคันนี้ เพราะว่าคันนี้เป็นกุญแจแบบ keyless แล้วนะคะ เราไม่จำเป็นต้องปลดล็อกนะคะ เอากุญแจใส่กระเป๋าไปได้เลยค่ะ แล้วก็เวลาล็อกเราแค่กดตรงนี้ รถจะล็อกนะคะ และเวลาเปิดนะคะ แค่สอดมือเข้าไปปุ๊บ รถจะเปิดล็อกให้อัตโนมัติ และที่ว้าวสุดๆเลยนี่ กระจกกางเองอัตโนมัติเลยค่ะ ขยับมาด้านท้ายนิดนึงนะคะสำหรับรุ่น Next Gen Ranger Sport นะคะ ตัวนี้เป็นโช้คนะคะ แบบ monotube เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้ แล้วเรามาชมด้านหลังกันนิดนึงค่ะสำหรับด้านหลังของคันนี้นะคะ แน่นอนว่าคันนี้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะคะ มีคำว่าสปอร์ตตรงนี้เป็นตัวนูนขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วก็มือจับนะคะ มือเปิดกระบะท้ายด้านหลังตรงนี้นะคะ แล้วก็มีโลโก้ฟอร์ดขนาดใหญ่ มีกล้องนะคะ มีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับคันนี้มาแบบดีมากๆเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นคำว่า Ranger เป็นตัวปั๊มนูนแบบปั๊มปั๊มลงไปเนาะ แล้วก็มีกันชนด้านท้ายเป็นสีอ่าเขาเรียกว่าสีเทาดำเนาะสำหรับตัวนี้นะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ แน่นอนว่าฝากระบะท้ายนะคะ เป็นแบบผ่อนแรงเรียบร้อย สามารถใช้ได้แบบนี้เลยมือเดียวนะคะ เดี๋ยวมาชมด้านในกันบ้างค่ะสำหรับตัว Next Gen Ranger Sport คันนี้นะคะ บอกเลยว่าข้างในดีไซน์แบบนั่งกว้างแล้วก็สบายมากๆเลยนะคะ มีทั้งแอร์นะคะ ซึ่งเป็นแอร์หลังนะคะ มีช่องไฟเสียบ สิบสอง โวลต์นะคะ มีมือจับ แล้วก็สำหรับภายในคันนี้นะ บอกเลยว่าแบบเขาดีไซน์ดีมากๆนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็ มีหน้าจอดิจิตอลขนาด แปด นิ้วมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนคอนโซลกลางนะ ตรงนี้จะเป็นหน้าจอขนาด สิบ นิ้วเป็น Sync สี่ เอ นะคะสำหรับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้แน่นอนว่าคันนี้เป็นเกียร์ หก สปีดนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มด้วยนะ มีปุ่มปรับเกียร์นะคะ ก็คือมีบวกลบตรงนี้นะนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นเบรกมือแบบยกขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วมีช่องชาร์จ wireless มาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับตัวนี้บอกเลยเขาดีไซน์มาแบบดีมากเลยนะถุงลมก็มีต้อง หก จุดเนาะสำหรับคันนี้ และที่เปลี่ยนไปอีกเลยนะคะคอนโซลด้านคอนโซลด้านหน้าทั้งหมดเลยนะคะ เขาได้ทำการแบบเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะคะทำให้แบบการใช้งานหรือว่า ไม่ว่าจะเป็นความกว้างขึ้นหรือว่าการใช้งานอะคือมันเยอะครบครันมากขึ้น ใช้งานได้เยอะขึ้น นั่งสบายมากขึ้นสำหรับคันนี้นะคะ เป็นไงบ้างคะสำหรับคลิป Next Gen Ranger Sport ตัวนี้ที่นัทได้รีวิวไปนะคะ มันยังมีฟังก์ชันอีกหลายตัวมากๆเลยนะคะ ที่นัทยังไม่ได้แบบรีวิวให้นะคะ เดี๋ยวนัทจะทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับพี่ๆที่สนใจรุ่นนี้อยู่นะคะ ไว้รอชมคลิปถัดไปนะคะ
And all over me, you make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. My heart can only take so much before it falls down and hits the ground. I wanna love you, I'm not allowed. 'Cause if I hurt you, then we'll go down. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I